ครับผม มื้อนี้ก็สิมาปลูกผักกะแยงครับ นี่ครับ เราซื้อมาครับ ซื้อมาเป็นมัดแบบนี้ครับ เห็นบ่ เราก็สิมาปลูกนี่ครับ ซื้อมามัดละนำตลาดนะครับ ผักกะแยง แถวบ้านจะเอิ้นหยังครับ ใส่อ่อมใส่หยัง โอ้ นี่ซื้อเป็นมัด วิธีปลูกง่ายๆครับ มันก็มีกระถางครับ กระถางเหลือใช้ครับ บ่มีรูนะครับนี่ กระถางบ่มีรู นี่กระถางแบบนี้ เห็นบ่ เหลือใช้ ก็เลยเอามาปลูกผักในดิน ดินครับ ดินปลูกต้นไม้หั่นละ หรือว่าดินตามฮั้วตามสวนบ้านเฮาก็ได้ นี่ เทไป เทลงไป กะว่าเกือบๆเต็มละ แล้วก็ง่ายๆครับ ปลูกง่ายๆ เอายางออกก่อน ปลูกง่ายๆ เราก็เจาะ นี่ เจาะเป็นหลุม จะไปเฮ็ดห้าหลุมเนาะครับ นี่ เฮ็ดง่ายๆเลย ห้าหลุมแล้วเราก็จะกำเป็นมัดจังซี่ครับ มันค่อยจะเป็นพุ่มงาม โอ้ ตีลังกาก็มี นี่เราก็จะใส่แบบนี้เลย ใส่ลงไปครับ เห็นบ่ แล้วก็บีบดินปิด นี่มันก็จะเป็นพุ่มงามไว้ครับ นี่แหละครับ ตามลานต้นไม้หรือว่าหยังเขาปลูกไม้ที่มันเป็นพุ่มเป็นหยังไว้ มันเขาก็เฮ็ดจังซี่แหละครับ เห็นบ่ ในกระถางที่มันเป็นพุ่มเป็นหยังตามลานต้นไม้ เขาก็สิปลูกให้มันเป็นกอแบบนี้ครับ ห้ากอครับ กระถางหนึ่ง เห็นบ่ครับ ปลูกปุ๊บงามปั๊บเลย ว่าซั่นว่า จัดเรียงสักหน่อย นี่ก็ได้แล้วครับ แค่นี้ครับ ติดแท้แน่นอนครับ แล้วก็รดน้ำครับ รดน้ำให้ท่วม ท่วมกระถาง นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมารดน้ำครับ นี่ เปิดน้ำใส่ให้เต็มกระถางเลยครับ นี่แหละครับ ก็เสร็จแล้วครับ บ่ เราก็ได้ผักขะแยงไว้กิน ยามเฮานั้นเราก็เด็ดแต่นี่ไป เด็ดไป นั่นแหละครับ เด็ดแต่ยอดเข้าไป มันก็ปรุงเรื่อยๆ มันก็เต็มกระถางแล้วบัดนี้ นี่แหละครับ ก็เสร็จแล้วครับ เราก็เอามาไว้ที่ที่เหมาะสมครับ บ่ร้อนเกินไป บ่แดดเกินไปครับ แดดรำไรก่อนอันดับแรก แล้วก็จั่งเอา มันติดเราจั่งเอาไปตากแดด 100% ครับ นี่แหละครับ ปลูกผักสวนครัวไว้กินง่ายๆ ปลอดสารพิษ ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ คันถูกใจก็กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ นี่ ช่องเกษตรหัวโตก็ลาไปส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม มาดูผักกะแยงของเราครับ หลังจากปลูกไปได้ 4-5 วันครับ นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่ติดแล้วครับ โดนฝนด้วยครับ โดนฝนมา 2 วัน นี่ติดแล้วครับ เริ่มสดชื่นไหมครับ นี่ติดเกือบทุกต้นครับ เห็นไหม แต่มันก็จะมีไหม้มั่งครับ เพราะว่าช่วงแรกๆ ครับ แดดมันร้อน ก็จะได้ประมาณนี้ครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูรากกันครับ จะเป็นยังไง นี่ พุ่มสวยๆ เลยครับ นี่ ปลูกผักขะแยงไว้กินในกระถางครับ มาดูราก นี่ครับ ปลูกง่ายๆ ครับ เห็นไหม นี่เห็นไหมครับ รากออกเต็มเลย เดี๋ยวนี้ก็กินได้ตลอดทั้งปีนะครับ นี่ครับ เวลาจะกินเราก็เด็ดเลยครับ นี่เห็นไหมครับ เด็ดใบ เด็ดใบแบบนี้ไปทำกับข้าวครับ ใส่แกงใส่อ่อมอะไรก็ว่าไป สวยๆนะครับ เดี๋ยวเราเด็ดแล้วมันแต่นี้ก็จะแตกครับ ก็จะแตกเป็นพุ่มเป็นกอใหญ่กว่าเดิมครับ กินได้ตลอดปลูกกันง่ายๆครับด้วยกระถางครับ กระถางเหลือใช้ครับ ถือ โอเคครับผม นี่ก็ได้ผลครับ ปลูกแบบบ้านๆ ผักขะแยงในกระถาง วิธีทำง่ายๆครับ ช่องเกษตรหัวโตวันนี้ก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม